Humans have corrupted the world.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Heroes Evolved กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับนั่นก็คือ VENOM ครับผมก็เป็นนะครับ ฮีโร่โจมตีระยะใกล้นะครับสไตล์ carry ganker นะครับ ต้องบอกว่า ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวครับตัวนี้นะครับ มีดีที่ ค่อนข้างถึกนะครับตัวนี้นะครับผม ก็มาดู skill ของ VENOM กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม skill แรกครับ skill หนึ่งครับผมเมื่อกดใช้ครับ VENOM ครับจะสร้างโล่ขึ้นมาครับ เพื่อบล็อกการโจมตีจากศัตรูนะครับผมเป็นเวลา 3 วินาทีครับผมแล้วก็ทุกการโจมตีที่เข้ามาหา VENOM นะครับเมื่อ skill นี้แสดงผลอยู่นะครับผมจะทำให้ VENOM โจมตีสวนกลับโดยอัตโนมัตินะครับผมพร้อมทั้ง ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 30% เป็นเวลา 2 วินาทีครับผมอันนี้ ก็ต้องบอกว่า เป็น skill ที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับตัวนี้ถ้าใครเคยเล่นฮอนนะอันนี้จะคล้ายๆ skill ของ Regenerate นะครับผม passive นะถ้าตีมันจะปั่นสวนประมาณนั้น หรือไม่ก็แอคเนาะ ใน .a ครับผม นี่ครับถ้าตีแล้วมันจะปั่นสวนนะครับนั่นแหละครับแต่ตัวนี้มีทั้งโล่นะเหมือนกับ skill หนึ่งแล้วก็ skill passive นะของ Regenerate หรือแอคนะครับมาพร้อมกันเลย เสียดายมันไม่มี skill ดึงศัตรูเข้ามาตีมันนะอันนี้แค่สร้างโล่ขึ้นมานะก็ คงจะเข้าใจได้ไม่ยากถ้าใครเคยเล่นนะ skill จะแสดงผลประมาณนั้นนะครับผม มาดู skill ที่ 2 ของ VENOM นะครับผม ก็เมื่อกดใช้นะครับ VENOM นะครับจะพุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดครับผม หากโดนศัตรูตัวแรกครับศัตรูตัวนั้นจะโดน stun นะครับเป็นเวลา 0.5 วินาทีพร้อมกับโดน damage นะครับผมแล้วก็ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 3 วินาทีนะครับผม แต่ว่านะครับเมื่อ VENOM ครับสามารถฆ่าศัตรูตัวนั้นได้นะครับผม skill นี้ จะ reset cooldown ทันทีครับสามารถใช้ได้อีกครั้งนะผมเมื่อศัตรูตายนะครับผมแต่ว่าถ้า VENOM นะครับช่วยเหลือในการฆ่านะครับผม skill นี้จะลด cooldown 4 วินาทีนะครับผม ก็ต้องถือว่า เป็น skill ที่ค่อนข้างดีอีก skill หนึ่งครับแต่สำคัญต้องฆ่าเขาได้นะครับผมประมาณนี้ นะครับ มาดู skill 3ครับ skill ultimate ของ VENOM นะครับผม ก็เมื่อกดใช้นะครับผม skill นี้ครับจะเพิ่มโบนัส damage ในการโจมตีปกติให้กับ VENOM นะครับผม แล้วก็ครับหากฆ่าศัตรูได้ครับผม skill นี้จะ reset ทันทีครับสามารถกดใช้ได้อีกครั้งครับผมที่เลเวล3ครับ skill นี้เพิ่มโบนัส damage ให้180เลยนะ ต้องถือว่าแรงมากนะครับ ไม่ต้องใส่ item มันก็จะโหดเลยนะ มาดู skill ที่ 4 ครับ skill passive นะครับผม เมื่ออัพ skill นี้นะครับผมจะเพิ่มโบนัสนะครับ damage ให้กับ VENOM นะครับเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มโบนัสนะครับความเร็วในการโจมตีนะครับผม แล้วก็นะครับ ฮีโร่ฝั่งศัตรูครับที่อยู่ใกล้ๆศัตรูเป้าหมายนะครับ ที่เราโจมตีอยู่นะครับผมจะโดน damage ไปด้วยนะครับผม ซึ่ง skill นี้มี cooldown อัตโนมัตินะครับผม3วินาทีนะครับผม ไม่สามารถนะครับใช้เกียร์ลด cooldown ได้นะสำหรับ skill นี้ก็สำหรับ VENOM นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็ต้องโหดนะแต่ต้องอาศัยการฆ่านะครับ ถ้าฆ่าได้นี่ดีเลยครับเพราะว่า skill มันจะ reset cooldown นะครับ skill 2เนาะอันนี้นะครับผมแล้วก็ skill นี้ครับ skill ultimate นะครับ skill 3นะ ต้องฆ่าได้เข้าต้องฆ่าได้ แล้วก็ เป็นสไตล์ ganker ไล่ gank นะครับตัวนี้ ต้องไปกับเพื่อนนะครับไล่ gank ไล่ฆ่านะครับต้องเน้นเล่นแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่เลนฟาร์มอย่างเดียวครับแหม อันนี้ต้องอาศัยการ gank กันฆ่านะครับ ถึงจะ มีประโยชน์นะครับสำหรับ VENOM เราไปดูเกียร์ของ VENOM กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับก็สำหรับเกียร์ของ VENOM นะครับผมที่ผมเซตขึ้นมาใช้เองต้องบอกว่าเซตขึ้นมาใช้เองนะเซตขึ้นมาเล่นเองนะครับอันนี้ คนอื่นอาจจะจัดแตกต่างกันก็ได้นะครับ อันแรกครับก็จะเป็น Radiant Emperor นะครับก็คือเกราะไฟนั่นเองครับ ก็จะเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเกราะเนาะแล้วก็สามารถ regen นี่ครับ เลือดให้เราได้นะครับ แล้วก็นะครับจะทำ damage ต่อศัตรูที่อยู่ในระยะ300นะครับผม เป็นวินาทีนะอันนี้ เราไม่โจมตีมันก็ทำ damage อยู่แล้วนะครับอันนี้ ถือว่าดีทีเดียวครับใช้ฟาร์มก็ได้นะครับ ใช้ทำ damage กับศัตรูเสริม damage ให้เราอีกก็ได้นะแถมยังมีเกราะให้เรานะมีเลือดให้เราอีก ถือว่าดีครับอันนี้ค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะครับผม ต่อไปรองเท้าครับก็เป็น Guardian Boot นะครับผม อันนี้ครับ บวก80 Movement Speed นะครับแล้วก็นะครับ มีโอกาส 70% บล็อกการโจมตีนะครับผม40 damage จากฮีโร่ โจมตีใกล้แล้วก็20 damage จากโจมตีไกลนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคต้นเกมนะครับผม เพราะเราต้องเข้าอยู่แล้วครับ <laughs> เข้าไปนะครับ เข้าไปตีเขาถ้าโดนสวนนี่อาจจะ เราจะดับก่อนนะเพราะค่อนข้างบางนะครับแต่ว่าเนี่ย ถ้ามีรองเท้านี้มาก็ช่วยบล็อก damage ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อันต่อไปครับ Hellthorn นะครับผมอันนี้ ก็ ลด cooldown นะครับผมแล้วก็นะครับ ทุกการโจมตีของเราจะลบเกราะนะครับ ของศัตรูนะครับ30นะครับในเวลา5วินาทีสามารถทับซ้อนกันได้ถึง 90 armor นะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวยิ่งตีเรายิ่งลบเกราะลงนะครับเป็นเจาะเกราะนั่นแหละอันนี้นะครับแล้วก็นะครับทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับมีบวก60 damage ด้วยนะอันนี้ ต่อไปก็เป็น Demonic Claw อันนี้ก็เป็นดูดเลือดนะครับ ก็บวกความถึกให้เราบวกเกราะนะครับแล้วก็บวกฮิวเลือดนะครับแล้วก็ 25% ในการโจมตีธรรมดาเราสามารถดูดเลือดได้อันนี้นะครับ ถือว่าดีแล้วก็เมื่อกดใช้ครับจะสามารถดูดเลือด 125% นะครับภายในเวลา3วินาทีนะครับโอ้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเราต้องเข้าไปแลกตีแลกเพราะว่าเรา ต้องตีแบบธรรมดาของเรานะครับ ถ้าไม่มีดูดเลือดอาจจะดับก่อนนะครับตัวนี้ ถือแค่ไหนก็ดับนะ ต่อไปก็เป็น Golden Staff นะครับผมอันนี้นะครับ ก็ ทุกการโจมตีของเรานะครับ จะไม่โดนหลบหลีกนะครับอันนี้ถือว่าดีทีเดียวกับ damage สูงเลยนะบวก10 Attack Speed นะครับผม ต่อไปก็เป็น Golden Cannon นะครับผมอันนี้นะครับ ก็ critical นั่นแหละครับ นะ เป็นกระบอง critical นะบวก100 damage นะถือว่าสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาส 20% นะครับติด critical นะครับ สามารถติด critical สูงถึง 250% แรงมากๆในวันนี้ ต่อไป item เกียร์ที่อยากแนะนำก็มี อีกอันหนึงก็นี่ครับ Exorcising Eye นะครับอันนี้ ก็เมื่อกดใช้ครับเราจะไม่ได้รับผล จาก stun slow นะครับ นี่ครับเมื่อเข้าไปตีพวกสาย mage ที่มี stun slow พวกนี้นะครับ อาจจะโดนหยุดก่อนแล้วเขาหนีก่อนนะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถซึ่ง item นี้สามารถช่วยเราได้นะมากดใช้นะครับผม อีกอันนึงก็เป็นนี่ครับWakeful Deity นะครับอันนี้ ก็คือเกราะสะท้อนนั่นเองครับ ถ้าใครจะเล่นสายเกราะสะท้อนออกมาก่อนก็ได้นะครับช่วงต้นเกมนะ สามารถสะท้อน damage ได้เนาะบวกกับ skill หนึ่งของเรานี่ค่อนข้างถึกอยู่แล้วบวกอันนี้เข้าไปอีก ก็ถือว่า ทำให้เราถึกขึ้นนะครับผม อันต่อไปก็คือนี่ครับ Emperor Armor นะลดเกราะนะบวก9บวก90นะครับบวก90เกราะนะแล้วบวก35 Attack Speed ถือว่าดีทีเดียวช่วงต้นเกมนะครับก็ตามนี้กันสำหรับเกียร์แนะนำนะครับผม ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดีกว่าครับสำหรับ VENOM ว่ามันจะเป็นยังไง มา warp ไปช่วย เลล่านี่ว่าครับ รู้สึกว่าป้อมเราจะโดนไปหนึ่งป้อมแล้วนะ นี่ครับมาสองตัวแล้วตัวเวทด้วยแรงด้วยชิบหาย แต่ว่าซัดได้ดีกว่าเลือดน้อยๆแบบนี้เราถืออยู่แล้วครับซัดไอ้นี่เรียบร้อยหนึ่งตัวครับหนึ่งตัว cooldown reset ครับนั่นแหละครับสับครับอีกทีครับผมเรียบร้อยครับ นั่นแหละครับ นี่ ฟาร์มต่อครับนิดนึงครับเก็บไปนะ มาช้าไปแล้วมั้งโจโฉ <laughs> โจโฉกับ ลิกตูเราฆ่าไปแล้ว เนี่ยก็ เก็บคีปก่อนครับระหว่างทาง กวนอูมา อยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ ไปไหนละ แหม สวัสดีเพื่อน วิ่งสวนเลยนะ ไปบนต่อ รู้สึกว่า เขาจะดันนะเล่นดัน อย่างเดียวนะพวกนี้ ไม่สนใจใครเอาเลือด เลือดเยอะเปล่าถ้าเลือดนี่น้อยเลือดนี่น้อยนี่ตามแล้วก็ใส่ทันทีครับผม ไม่ได้ว่ะ ตายว่าเอ้ย แม่ ลืมไปครับว่าตัวนี้เมจิก้ามีสตันนะ2 สตันเลยสิ อันติตัวธนูมันก็สตันนะลืมครับ เห็นเลือดน้อยๆเราจะเข้า อย่างเดียวเลย เนี่ย เอาใหม่ครับ ขอคืนบ้างเลยครับ ไม่น่า ใจร้อนนะครับเมื่อกี้ นี่ครับซัดเลยครับเอาดีครับตามครับผม นี่ครับเรียบร้อย ได้เกาะไฟแล้วผม นี่ซับไปไหนหนู เอาคืนครับเมื่อกี้โดนฆ่า คราวนี้เราเอาคืนเลยครับ แวะป่านะครับแวะป่าฟาร์มก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปกลางรู้สึกว่ากลางเพื่อนจะโดนแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่าล็อกแมนจะไล่ไปนะยังกันป้อมอยู่นะล็อกแมน ข้างบนก็ ดันไปแล้วได้ป้อมคืนแล้วนะเหมือนป้อม ไม่เป็นไรนะตอนนี้ เราขึ้นนะ ตัวนี้รู้สึกว่าโพไซดอนนี่จะติดป้อมอย่างเดียวนะไม่ออกจากป้อมเลยวะ ไปบนก็ได้วะ แวะก่อนครับแวะข้างป่าระยะทางระหว่างทางแวะกินข้าววันนี้ ได้รองเท้าแล้วครับ แต่ว่าเลนล่างครับมันดันป้อมจนจะสุดแล้วครับนะ เสียบก่อนครับ ตามครับผมมีวินวอล์ก ไม่ทันครับเข้าป้อมไปแล้ว นิดเดียวครับ อันนี้มันติดป้อมอย่างเดียวไม่ออกจากป้อมไปล่างก็ได้ครับ รู้สึกว่าล่างจะ เอาป้อมแล้วน่าจะเสียเลยนะป้อมล่าง เรียบร้อยครับเสียจริงๆด้วยครับ เฮ้ยมาสองนะครับแต่ว่าเราใส่ตัวนี้ก่อนแล้วครับผม นี่ครับ นี่ดักหน้าไปก่อน นิดเดียวเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้ว cooldown reset ทันทีครับผมไล่สับครับสับอีกที ได้ไหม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  ได้ไหม อิเล็กโต เอาไปแดกซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรแบ่งๆเข้าบ้างนะ เรา ค่อนข้างถึกด้วย skill หนึ่งนะครับ นี่ครับแวะระยะระหว่างทาง สังเกตผมจะ up passive เต็มก่อนนะครับเพิ่ม damage เนาะเพิ่ม damage ในการโจมตีนะเพิ่มเลือดนะครับทุกอย่างนะ skill หนึ่งผม up ไปแค่หนึ่งนะครับ แล้วก็เน้นสองครับ เพราะวันหนึ่งนี้มันต้อง นะครับ ให้เขาเข้ามาโจมตีเรานะครับ แต่ว่าผมจะ up แค่หนึ่ง การเล่นของผมนะคนอื่นอาจจะเล่นต่างกันก็ได้ เน้นสองนะเพื่อทำ damage นะเพื่อไล่ตามนี่ครับนี่ครับซับก่อน เรียบร้อยครับ นี่ไง เมจิก้ามาครับแต่ว่าเลือดเราน้อยนะถอยก่อนไหม ไปเลยนะน่าจะอยู่ในป่าแถวๆนั้นแหละ เรามาแวะ นี่ครับกินข้าวก่อนข้างทางนะครับกินข้าว นะขึ้นบนครับ อยู่ไหมเมจิก้าแถวนี้ น่าจะอยู่ครับนั่นไงครับอยู่แล้วครับ ตามเข้าไปช่วยเพื่อนครับ ไม่เป็นไรครับช่วยเพื่อนได้ครับ ช่วยก็ลด cooldown นะ แต่ฆ่าได้ก็ reset นะครับจบแค่นั้นครับเอามา แวะปากครับอันนี้เราเลนล่างเลนล่างมัน ดันจนจะสุดแล้ว warp กันดีกว่า เอากดผิดไอ้บ้าเลย เอาใหม่รอก่อน เดี๋ยว warp กลับไปช่วยล่างนะครับดันมาจะป้อมเราจะหงายแล้ว โอ้อิเล็กโตน่าจะเอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่จริงๆด้วยเราสับเลยครับสับก่อน สับก่อนควรโดน stun เดี๋ยว cooldown อีกนิดนึงอย่าเพิ่งโดดหนีนะน้องอย่าเพิ่งโดดหนีนะเรียบร้อยครับ อุ้ยวิ่งสวนเอ้าไอ้นี่ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับเรียบร้อยครับ ไม่ยอมกลับนะครับผม โอ้ไซดอน ขอสับหัวสักทีได้ไหมเนี่ย ดูครับ เราแทงสับป้อมไปก่อนละ แล้วตัวเมดมาอย่างนี้ครับ ไม่ทันนะระยะโจมตีค่อนข้างใกล้นะครับเรา ต้องอาศัย skill 2พุ่งเข้าไปนะ นี่ครับสับเลยดีกว่าไหม ไม่ถึงนะครับขึ้นบนดีกว่า ถ้าอย่างนี้ บนน่าจะดันดูนะเราไปละ แอบแอบแถวนี้หาฟาร์มก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่เสียเปรียบนะ ล่างก็ อิเล็กโตก็ดันไป แม่ไปช่วย ข้างล่างก็ได้นะสองคนเลยนะ ข้างล่างนั้น จัดเลยดีกว่าครับผมนี่หนึ่งตัว เดี๋ยวนี้ไม่ได้ อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวยา โดนสตันอีก โอ้โหโดน สองสตันนะ แม่ มานาหมดละ บันไลแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะรอฮิวกัน นี่ครับมาละฮิวเลยครับ มาอยู่ไหน อยู่ไหนหนูอยู่ไหนหนูตามตามตามครับผม เรียบร้อยโดนก่อไฟเผาตายไป นี่ครับดีอย่างนี้นะครับ เสียบกลอุยทีก็ไล่สับแต่ว่า ไม่อยู่หรอกนิดเดียวครับครูดาวนานเกินครับ แล้วโจโฉเราตีป้อมไปแล้ว เอาละครับเรามาอย่างนี้เสียบลัดช็อตเลยครับผม นี่แน่คงไม่เห็นเราอยู่ข้างป่าหรอกดูนะ จัดเลยครับจัดในป้อมครับผม จัดในป้อมจัดในป้อมครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ double ไหมครับ นี่ครับ ไปครับขึ้นบนต่อครับ ให้ล็อกแมนมันเล่นกับโฟเซดอนอยู่นั่นแหละสองตัวนะตรงนี้ สองตัวตรงนี้นะ สองตัวตรงนี้เอาก็ ฟาร์มก่อนไหม ดูระยะดู อันนี้ก่อนนะฟาร์มก่อนดีกว่าครับนะครับ ไปครับ ช่วย ดูครับ ไปแล้วนะไปยัง ไปหรือยังครับผมโดนนั้น ไม่ทันนิดเดียว มัน <laughs> สตันแล้วมันวิ่งหนีนี่แหละ โอ้โหแล้วตัวนี้ดุยๆมาเลยนะ กะว่า ฆ่าเราแน่นะผม เอาใหม่ครับ นี่ ฟาร์ม จัดตัวนี้ก็ได้มั้ง นี่สับครับสับไม่หนีอีกไม่หนีอีกไม่หนีเผาไปเรื่อยครับเรียบร้อยครับผม สับหน้าหงายไปครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวขอหน่อยดิ จะไปไหนนี่ โอ้เข้าป้อมแล้ว ระยะตีเราใกล้นะดาบยาวก็จริงแต่ระยะใกล้มาก โจมตีประชิดนะอะไร เสียบอีกทีครับนี่ นี่โดนสตัน ไม่เป็นไรครับถอยก่อนนะครับ พุ่งจิ้มครับเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วสองตัวเลยครับผม นี่ ไงล่ะ ยังไม่ได้ตีนะเอากรอบไฟไปเผามัน กลับก่อน วาร์ปกลับก่อนแล้วครับ เนี่ยกลับไปเติมเลือดเติมอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปมาว่าคีปเลนล่างโดนดันแล้วนะ นี่ครับ สำหรับเกียร์นี่ ฝนตกแล้วครับตอนนี้ อาจจะได้ยินเสียงซ่านะครับเข้ามานิดนึงแต่ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับโอ้โหครับได้ดูดเลือดแล้วครับ แย่แล้ว อาจจะได้เสียงซ่านิดนึงไม่นิดหรอกครับซ่าเยอะเลยล่ะ เพราะตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกตอนตี 3ผมอ่านนี่ก็คือเกือบตี 3นะครับ ฝนตกหนักเลยครับหนักเลยแหละ อาจจะได้ยินเสียงนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เสียงฝนนะ ได้ยินเสียงเหมือน ทีวีปิดรายการนะ <laughs> เสียงซ่า ตอนนี้ไล่ตามกวนอูโดดหนีไม่ได้ ว่าจะเอาดาบทิ่มตูดสักทีหนึ่งนะครับ ตกหนักเลยครับ ใครที่ฟังเสียงเกมอยู่ก็ขออภัยด้วยนะฝนมันตกเนาะ มันทำไงได้วะ <laughs> หยุดไม่ได้ด้วย หยุดฟ้าหยุดฝนหยุดไม่ได้ มาดูเกมของเราต่อครับตอนนี้ไล่ฟาร์มเนี่ยนะ มีจังหวะก็แวะฟาร์มนะเราไล่แก๊งต่อนะ ล่างเป็นไงไม่รู้นะ เอาไว้เนี่ย เอาเลยดีกว่าไหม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  อีกทีนึงอีกทีนึงขอจิ้มอีกทีจิ้มอีกทีนึง นี่ นี่มันยังหายตัววิ่งอีกนี่เรียบร้อยครับ ไม่หนีนี่ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง อีกตัวหนึ่ง ไม่ทันครับอุ๊ยโดนยิง อัดหน้านะครับ อิเล็กโตเปรี้ยวแล้วก็วิ่งเข้าไปทำไมอิเล็กโต เรียบร้อยครับตัดหัวไป นี่ครับ อุ้ยอุ้ยในป้อมมาแต่ว่าได้นะ ได้อีกหนึ่งตัวครับ แม่ ได้ double kill ไปแล้วครับ ดีกันนะรู้สึกว่ามันจะ วิ่งมาทางนี้นะเมจิก้าไปไหนละ แต่เวทมันแรงมากครับ อุ๊ยอยู่เลนล่างเราไปดันนู่นนะ เวทมันแรงมากเรา ไม่น่าเสี่ยงหรอกแต่ว่าเลือดมันน่าจะ อุ้ยโดน stun โดนยิง นี่เวทมันแรงมาก ระยะยิงมันไกลกว่าเรานะ เราตีใกล้อยู่นะ ถ้าเมื่อกี้ ได้สับอีกสักทีนี่น่าจะตายครับ แต่เสียดายครับเราโดนมันสตันก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับ มาอีกแล้วครับ มาแล้ว ตอนนี้เราฆ่าไป17นะคนเดียวดุยๆเลยครับฝั่งนู้นเป็นเมจิก้านะครับ นี่ครับ เรายังไม่ฟื้นเลยโพซิดอนเราตายไปแล้ว โอ้โหแล้วกวนอูฆ่าโจโฉไปแล้วนะครับโหเหลือเกินว่าฝั่งนี้ โอ้โห ตกแบบนี้น้ำท่วมเลย ถ้าจะตกขนาดนี้จิ้มครับโพซิดอนโดนอีกครับ เราไล่อยู่นี่เผาเลยครับ สับไปสับคู่เลยดีไหมเอาคู่เลยดีกว่าตามทันไหมไม่ทันว่ะ โดนเอ้ายังไม่กลับยังไม่กลับเสร็จเลยครับผมยังไม่กลับ นึกว่ากลับไปแล้ว โอ้ฝนตก แรงมากส่วนครับสับป้องมันครับ รีบปิดเกมรีบนอนนะครับดึกแล้ว <laughs> รีบนอน ขึ้นบนดีกว่าครับ นะฟาร์มไปครับดันดีกว่านี่ไงเมจิก้าอย่าอยู่เลยหนู อยู่เลยหนูนี่ครับอย่าอยู่เลย เอาคืนบ้างนะครับ โดนไปทีหนึ่ง สับป้อมเลยดีกว่าครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วยื้อไปก็ เสียเวลาบรรยากาศน่านอนเลยกัน นี่จิ้มสับต่อสับอุ้ยมาขังตัวเองไว้ตรงนี้ เราสองคนนะตายเลยดี นี่ครับ เห็นล่างไหมเราต่อ นี่ครับจิ้มครับไล่สับโพไซดอนอะไรโพไซดอน อะไรครับ อ้าวแล้วอีกตัววิ่งสวน โอ้วิ่งสวนไปเลยนะ แล้วโดน เจ็บไปแล้วครับเราเอาเลยดีไหมเอาเลยดีกว่าครับ นี่ ไล่ครับอยู่ตรงนี้แหละไล่ครับ ไม่ทันครับนิดเดียว ไม่ทันนะนิดเดียวนิดเดียว เมจิก้าอยู่ฝั่งโน้นครับ เอากวนอูไหม แต่ว่าในป้อมนะไม่น่าจะ เอาหรอก จ <laughs> ริงๆไม่น่าจะไปใกล้มันหรอก แล้วทีมเราก็ได้อยู่แล้วแต่ว่า คีปดันแล้วนะครับ คีปดันแล้ว ดันไกลแล้วนะคีป เห็น แวบๆแถวนี้น่าจะอยู่แถวนี้แหละ นั่นไงนั่นไง แต่คีปขึ้นบนแล้วครับ เอาแล้วเว้ย ไม่ทันหรอไกลเกินก็ถอย คีปดันไปไกลแล้วครับได้ป้อม3ป้อมแล้ว บาแหลกแตกหมดแล้วครับ น่าจะปิดเกมแล้วนะครับดูแล้ว บุกครั้งสุดท้ายครับผม ขอบุกครั้งสุดท้าย นะยังไงก็ นี่ครับ2ตัวนี่เหรอ จัดเลยดีกว่าไหม จัดเลยดีกว่าไหมจัดเลยดีกว่าไหมจัดดีกว่าไหม จัดดีกว่าไหมจัดดีกว่าไหมนิดเดียว ยัง นิดเดียวครับ ไอ้นี่ซ่านักนี่ นี่อยู่ตรงนี้ นี่สับหัวไปครับเรียบร้อยครับผม ก็ น่าจะจบเกมครับผมก็ตามนี้ครับสำหรับ VENOM ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม